สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index หกสิบห้า จากวันนี้ หกสิบเจ็ด เรื่องแรกมาพูดถึงข่าวจากรัฐ Arizona วันนี้หลายคนน่าจะเห็นผ่านหูผ่านตา ข่าวรัฐ Arizona ผ่าน Bitcoin Reserve นะหลายสื่อข่าวเขียนว่าผ่าน Bitcoin Reserve เป็นรัฐที่สอง รองจาก นิวแฮมป์เชียร์ที่เราพูดไปเมื่อวาน นะครับ Arizona ถ้าใครจำได้ สี่ วันที่แล้วเราเพิ่งอ่านข่าว Arizona เนี่ย ผู้ว่าการรัฐ วีโต้หรือปัดตกปฏิเสธร่างกฎหมายฉบับแรก ร่างกฎหมายฉบับแรกเนี่ย ชื่อร่างกฎหมาย เอส บี หนึ่งศูนย์สองห้า นะตรงนั้นเนี่ย เป็นกฎหมายที่ให้รัฐสามารถไปลงทุนกับ Bitcoin ได้ ลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิตอลได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินในท้องพระคลัง นะแต่ที่ผ่านวันนี้ที่เป็นข่าววันนี้เนี่ย มันเป็นกฎหมาย เอช บี สองเจ็ดสี่เก้า ตรงเนี้ยเป็นกฎหมายที่อนุญาตให้รัฐ Arizona เนี่ย ยึด Cryptocurrency ยกตัวอย่างเหมือนเงินในบัญชีธนาคารที่ไม่มีการเดินมาแล้ว สาม ปี ไม่มีเจ้าของมาเคลม ไม่มีการขับเคลื่อน สามารถยึดมาเป็นสินทรัพย์ของรัฐ ตรงนี้เช่นกันสำหรับ Cryptocurrency คริปโตที่อยู่ใน crypto exchange เกิน สาม ปี ไม่มีการเคลม ไม่มีการเคลื่อนไหว ยึดมาเป็นสินทรัพย์ของรัฐ รัฐจะเอาไป stake จะเอาไป ทำ AirDrop บ้างอะไรบ้างเนี่ย เขาจะไม่ขายนะยึดมาแล้วเก็บไว้เลย นะครับ ร่างกฎหมายหรือกฎหมายฉบับนี้ที่ผ่านแล้วเนี่ย เอส บี สองเจ็ดสี่เก้า เนี่ย ถามว่าคล้ายกับอันแรกที่ปัดตกหรือเปล่า คล้ายกันในลักษณะที่ว่า รัฐจะเก็บคริปโตไว้ แต่รัฐเนี่ยไม่สามารถซื้อคริปโตได้ นะตรงเนี้ย ยึดมาจากบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เราไม่รู้ว่าการยึดมาจากบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะได้เยอะหรือเปล่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ แต่ข่าวคริปโตบน Twitter บน Reddit เนี่ยหลายคนพยายามดันข่าวนี้ดันว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องดี เป็นรัฐที่สองรองจากนิวแฮมป์เชียร์ ตรงนี้ก็มองได้หลายแบบนะแต่ตรงนี้อีกครั้งนะครับรัฐไม่สามารถซื้อคริปโตได้เลย ยึดจากบัญชีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว จบ ผ่านแล้ว นะครับ ต่อไปมาพูดถึงสถานการณ์ FOMC เมื่อคืนนี้เนื้อเนื้อ เมื่อคืนนี้เฟดมีมติเป็นเอกฉันท์คงดอกเบี้ยที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการแถลงนะครับลุงเจริญบอกว่า เศรษฐกิจสหรัฐยังคงเติบโตได้ดีการจ้างงานยังแข็งแกร่ง แต่ยังมีความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่เป็นตามเป้าที่ลุงต้องการ ส่วนเหตุผลที่คงดอกเบี้ยก็ใช้คำว่า เรายังไม่เห็นสัญญาณที่ชัดเจน เราต้องคงดอกเบี้ยไว้เพื่อประเมินสถานการณ์ให้ชัดเจนมากกว่านี้ นะครับ ส่วนเรื่องนโยบายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยท่านบอกว่า นโยบายภาษีของทรัมป์อาจเพิ่มความเสี่ยง เพราะภาษีนำเข้าหลายตัวเนี่ยมันไปกระทบกับภาคการผลิต ตรงนี้ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น และอาจกระทบราคาสินค้าก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ เราต้องระวังในส่วนของ stagflation นะ stagflation คือการที่เศรษฐกิจ ไม่มีการเจริญเติบโต แต่ข้าวของแพงขึ้น นะครับ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจแกบอกว่า อัตราการจ้างงานเมษายนเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งก็จริง แต่ยังไม่ดีพอสำหรับเฟด และสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือ consumer confidence ความเชื่อมั่นผู้บริโภค ลดจากเดือนที่แล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนทิศทางของเฟดพูดเหมือนเดิม ขอดู Data ก่อน ซี พี ไอ พี ซี อี อัตราการจ้างงาน ความเชื่อมั่นผู้บริโภค การเจริญเติบโตของ จี ดี พี โดยทั้งหมดจะถูก เอามาเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ FOMC ครั้งต่อไป นะครับ ทั้งนี้ถ้าเงินเฟ้อสูง เราก็ต้องขึ้นดอกเบี้ย ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัว เราก็อาจต้องลดดอกเบี้ย เราพยายามทำ soft landing soft landing คือการเอาตัวเลขเงินเฟ้อลงมาเบาๆ โดยที่ เศรษฐกิจไม่พัง นะครับ ทั้งหมดลุงแถลงประมาณ แปด นาที พอมาถึงช่วงถามตอบเนี่ย นักข่าวคนแรกเลย ซี เอ็น บี ซี เขาถามว่าท่านครับ หลายอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่ FOMC รอบที่แล้ว ภาษีสินค้าบางอย่างเนี่ยมีการกำหนดใช้บางอย่างมีการเอาออก ผมถามหน่อย ท่านคิดยังไง คิดว่า กฤษฎีกาสองอย่างที่ท่านต้องดูแลตลาดแรงงานกับตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย อันไหนต้องรักษาตัวก่อน อันไหนฉุกเฉินที่สุด ลุงเจริญบอก ผมพูดไม่ได้ ยกตัวอย่างความไม่แน่นอนเรื่องภาษีเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาตกลงกันได้หรือเปล่า และถึงเวลาที่เขาตกลงกันได้เนี่ย สภาพเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะเป็นยังไง ตรงนี้ผมเดาไม่ได้ นักข่าวถามต่อ อย่างนี้แสดงว่าอีกนานใช่ไหม กว่าเฟดจะตัดสินใจได้ ลุงเจริญบอก ดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำกว่าฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับสถานการณ์ เราต้องดูต่อไป นะครับ ทีนี้นักข่าวจาก เอ พี ถามดีมาก เขาถามว่าท่านครับ FOMC มีนาคมมันมี economic projection ใน projection เนี่ยมันเขียนไว้ชัดว่าเฟดอาจจะลดดอก สอง ครั้งในปีนี้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันทำให้ท่านเปลี่ยนใจหรือเปล่า ลุงเจริญบอก ผมไม่อยากพูดอะไร ผมไม่อยากเดาอะไร เราอยู่ในจุดที่เราต้องรอต่อไป เราอาจจะขึ้นดอกก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ ลดดอกก็ได้ ลุงเจริญพูดผิด เราต้องดูสถานการณ์ก่อนก่อนตัดสินใจ
Depending on the way things play out, that could include rate hikes, uh, sorry, rate cuts, uh, rate hikes, uh, sorry, rate cuts.
Rate hikes, sorry, rate cuts.
ก็สรุปภาษาชาวบ้านทุกสื่อข่าวเมื่อคืนเนี่ยเพื่อน พยายามถามในลักษณะที่ว่า น้าน้าคิดยังไงนะความรู้สึกของน้าน้าเป็นประธานธนาคารกลางเนี่ย น้าไม่ต้องพูดถึง Data ไม่ต้องพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยความรู้สึกคิดยังไง ลุงเจริญบอก ความเสี่ยงภาวะเงินเฟ้อและตลาดแรงงานเนี่ย ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ความน่าเป็นห่วงมีมากขึ้น ถึงแม้ Data ยังไม่ออกยังไม่มีอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรจนกระทั่ง FOMC ครั้งต่อไป แต่ตอนนี้ความกลัวเริ่มมาแล้ว จบ นะครับ ก็ สั้นๆคือลุงเจริญเป็นห่วงสถานการณ์ แต่ก็เหมือนเดิมไม่ได้ชี้แจงอะไรมากมาย นะทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่ทั่วโลกจับตา ข่าวลุงทรัมป์ลุงทรัมป์เนี่ยเมื่อสองวันก่อน แกพูดบน Truth Social แกบอกว่า a big announcement coming soon นะจะมีการประกาศเรื่องใหญ่เร็วๆนี้ แกไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร แต่ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่ uh, Oval Office ออฟฟิศรูปไข่เนี่ย แกบอกว่า ผมอาจจะประกาศพฤหัสบดีศุกร์หรือวันจันทร์ จะประกาศ ก่อนไปตะวันออกกลางนะลุงทรัมป์จะไปตะวันออกกลาง สิบสามถึงสิบหก พฤษภาคม จะประกาศก่อนนั้น นะครับ ตรงเนี้ย หลายสื่อข่าวหลายคนออกมาวิเคราะห์ออกมาเดาว่า จะเป็นเรื่องอะไรนะแกไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร ไม่ได้บอก topic แต่พูดในลักษณะที่ว่าเป็นเรื่องดีเป็นเรื่อง positive เป็นเรื่องที่แบบ ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งเลย ที่ไม่ได้ประกาศใหญ่แบบนี้มาเป็นปีๆแล้ว นะครับ หลายคนเดาว่าอาจจะเป็นเรื่องภาษีจีนหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นข่าวดีเรื่องการเมือง การลงทุน เรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า ไม่มีใครรู้ แต่ตอนนี้ขณะที่ผมทำคลิปเนี่ย Bitcoin เป็นขาขึ้น ขึ้นเหมือนเจ้ารู้อะไร เพื่อนๆทางบ้านที่ตามข่าวลุงทรัมป์ เดายังไง วิเคราะห์ยังไง ผิดถูกไม่ว่ากัน คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม